หลังจากที่งานบุญเสร็จสิ้นกะตื่นเช้ามา ชาวบ้านในหมู่บ้านกะสิลงมาตักบาตรทำบุญพี่น้อง กะเป็นประเพณีของชาวพุทธเฮาเนาะ หรือว่าชาวลาว แล้วกะอยู่ฝั่งไทยกะอาจจะคล้ายๆกันแหละพี่น้อง แถวภาคอีสานเนาะ กะบ่ค่อยเห็นวัยรุ่นหนุ่มสาวปานใดพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี้อาจจะแบบว่าตื่นบ่ไหวเนาะ
สาธุ ขอให้ดวงวิญญาณของลูกหลานมาฮอดจะเขา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม มื้อนี้เฮากะสิลงใส่บาตรหลังจากงานบุญประจำปีในหมู่บ้านเสร็จสิ้นพี่น้อง แล้วกะลงตักบาตรทำบุญเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นงานบุญประจำปีแล้ว ตื่นเช้ามาเฮากะเตรียมโตลงตักบาตรทำบุญพี่น้อง เพราะว่าชาวพุทธเฮาเนาะ กะเป็นประเพณีอันดีงามของชาวพุทธพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยเนาะ แถวภาคอีสานกะสิคล้ายๆกันพี่น้อง เวลาแบบว่างานบุญเสร็จสิ้น ตื่นเช้ามาเฮากะสิเลยลงแบบว่าตักบาตรทำบุญ ซึ่งมื้อนี้เฮากะบ่ฮู้ว่าคนสิลงหลายบ่เนาะ โดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่กะสิตื่นทันบ่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฮู้สึกว่าเขาเจ้าแบบกินม่วนซื่นกันแบบว่าฮอดประมาณเที่ยงคืนตี 1 กะมีพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี้กะมีวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเนาะ มาลงในหมู่บ้านหั้นเด้ งานบุญงานหยังกะสิพากันม่วนซื่นโฮแซวพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่สิตื่นทันบ่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในวัดเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้ากะบรรยากาศดีพี่น้อง ตามชนบทเนาะ อันนี้กะฮอดทางลงวัดแล้วพี่น้อง ซึ่งทางลงวัดนี่กะพี่น้องกะคือสิเห็นหลายเนาะ เพราะว่าเฮากะได้ถ่ายคลิปหลายคลิปเลยพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ช่วงนี้กะเป็นฤดูแบบว่า ฤดูกาลแบบว่างานบุญพี่น้อง ประจำปีแต่ละหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้กะสิมีแบบว่ามาเรื่อยๆพี่น้อง กะช่วงเดือน 6 เดือนหยังกะสิมีบุญบั้งไฟแบบซี้นะพี่น้อง ตามงานวัดงานหยังแบบซี้เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดกันพี่น้อง ว่าคนลงมาหลายส่ำใดแล้วเนาะ คนกะอาจจะแบบบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าบางคนกะอาจจะเมื่อยล้าแน่ แบบว่าพากันอยู่เดิกอยู่ดื่นแบบซี้นะ อาจจะบ่ได้แบบว่าคนหลายปานใด เดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันว่าคนสิหลายบ่ คนกะยังบ่ทันลงมาหลายปานใดพี่น้อง กะมีอยู่กะส่วนน้อยเนาะ ปกติแล้วถ้าเป็นแบบว่าวันพระ วันพระธรรมดาโดยที่แบบว่าบ่มีงานบุญแบบซี้กะ คนกะสิหลายเนาะ แต่ว่าอันนี้มันแบบว่ามีงานบุญหั้นเด้พี่น้อง แบบเขาเจ้ากะพากันแบบว่ากินซุมแซวกันแบบซี้นะ กะพากันแบบตื่นบ่ทันหั้นเด้ ปกติแล้วถ้าเป็นวันแบบวันพระธรรมดานี่คนกะสิเต็มอยู่แถวลางวัดอิหยังแบบซี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นมื้อบุญมื้อหยังแบบซี้ บางคนกะอาจจะตื่นบ่ทัน บางคนอาจจะแบบตื่นบ่ไหวแบบซี้เด้ กะเลยแบบ กะอย่างที่พี่น้องเห็น กะคนกะสิบ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ กะสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศในวัดพี่น้อง คนกะเริ่มทยอยลงมาเรื่อยๆพี่น้องเนาะ คนในหมู่บ้านหั้นนะ เพราะว่ากะเป็นแบบว่ามื้อบุญหรือวันพระนี่ คนลาวตามชนบทนี่กะสิให้ความสำคัญหลายพี่น้อง เพราะว่าเป็นการแบบว่าทำบุญทำศีลเนาะ มันกะเป็นศาสนาเฮาหั้นนะ ชาวพุทธ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยกะสิคล้ายกันพี่น้อง แบบตามภาคอีสานแบบซี้นะ กะงานบุญกะมีจัดขึ้นปีละเทื่อพี่น้องเนาะ คนในหมู่บ้านกะสิพากันแบบว่า พอแล้วงานบุญงานหยังกะสิพากันลงมาตักบาตรทำบุญพี่น้อง
เออ ไล่บ่หำ ไล่ ไล่ เอา บุญบ้านเฮา
เอา ต่อไปกะคุ้มมา เพิ่นว่า ป้าสอนลุงที่ได้มาอุทิศหาแม่ตอมกะ 5,000 โมอุทิศหาพ่อธีรวัฒน์หัว 5,000 โมอุทิศหาอดีตพ่อเพิ่นคือพ่อเฒ่าตวง คือลุงตวงกะ 50,000 สาธุ ขอให้ดวงวิญญาณของลุงตวงมาฮอดจากเขาเด้อ ฝากทันทีนะ แล้วทุกๆ คนรู้จักทุกคนทุกส่วนเด้อ ที่มันเป็นแล้วที่ทุกคนมีที่มันเป็นเรา ตับกระเป๋ากระสุนละมั้ง เพิ่นเป็นบริษัททุกอย่างจะรู้ว่าเราก็ได้รู้ป่าจันทีเราอยู่ดีมีแฮงนะ สุขนะ สุขนะ ลูกนะ ไป ไอ้วัดไทยไอ้เป็นอาสาโลกาเด้อ ป่าจันทีเด้อ จบนะ ไปให้ร่ำให้รวย ท่านจะได้และมันที่ต่อมันเพื่อไปหาเรื่องความมีป้ามาที่มันนี่เด้อ มีศรัทธาของเต้าทุกนางเฮียน ทางบ้านบ่า เอาสาธุ อนุโมทนานำทุกกาย เต้าทุกนางเฮียนเด้อ ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นปรารถนาให้ฮอดถึงดวงวิญญาณดังกล่าว เจ้าอุทิศให้เนาะ ถ้าได้รับแล้วทุกๆ คนพ้นจากทุกข์ จากทุกข์ทุกข์แล้ว จากทุกข์ทุกข์ยิ่งๆ ขึ้นไปกว่าเก่า แล้วก็อย่าลืมเวลากับพ่อลูกครอบครัวเฮาทุกนางเฮียงเด้อ ทางบ้านบากผู้ใดเนาะ ให้ลาวอยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเนาะ ให้ลาวสุขมาร่ำรวย เข้าของเงินทองก็ได้ไหลมาเทมา คิดบ่บกตกบ่ลง ของอยู่บนทะเลไหลมาคือเก่า เหมือนแต่น้ำทะเลกว้างมาเด้อ มั่นยืน มั่นยืนเด้อ นางคำพูนเนาะ อุทิศหาพ่อเฒ่าบุญวัน ก็ 5,000 เด้อเนาะ 5,000 ต้น 10,000 เนาะ สาธุ อนุโมทนานำเด้อ หลายครอบครัวเฒ่าที่ทุกคนนางคำพูนเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ
เอาพี่น้อง ตอนนี้เฮากะตักบาตรทำบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าผู้ใดพี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้แบบว่าได้รับบุญนำกันพี่น้อง แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ไปฮอดปลอดภัยพี่น้อง แล้วก็มีโชคมีลาภเนาะ ขอให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ ตอนนี้เฮากะสิได้แบบว่าขึ้นจากวัดแล้วพี่น้อง ชาวบ้านกะสิได้แยกกันแล้วบัดเนาะ ต่างคนต่างไปเวียกไปงานแล้วพี่น้อง เฮากะสิได้ไปเวียกไปงานเนาะ เพราะว่าแต่ละคนกะมีเวียกมีงาน ไปฮั้วไปสวนไปไฮ่ไปหยังกะว่ากันไปพี่น้อง กะแล้วแต่คนสิไปเนาะ กะถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่แบบว่าเป็นมื้อที่ดีพี่น้อง สำหรับไอ้คนในหมู่บ้านเนาะ เพราะว่างานบุญประจำปีก็ได้เสร็จสิ้นลงพี่น้อง แล้วก็ชาวบ้านก็ลงมาตักบาตรทำบุญเนาะ แล้วก็สิพากันแยกย้ายไปเวียกไปงานแล้วพี่น้องบาดนี้เนาะ เพราะว่าวิถีชีวิตของคนชนบทก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็แบบว่ายามเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ก็สิประมาณนั้นแหละเนาะ เอ้า คลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปแล้วพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชม ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้นำ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับผม